นะ
แต่แต่สุดท้าย
อืม อืม
นะฮะสุดท้ายเนี่ย เอ่อเพื่อไม่ให้มีปัญหา
อ่าฮะ
สมมุติว่าที่อ่ารู้หมุดรู้แล้วว่าที่ตรงเนี้ยอยู่ตรงนี้นะครับมีหลักเขตมีหมุดเรียบร้อย
อืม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  ครับ
แต่เพื่อไม่ให้มีกรณีพิพาท
อือฮึ
อืมว่าเนื้อที่ตามที่เขาขายให้เราเนี่ย
อืมอืม
ตรงตาม เจตนาที่เขาจะขายไหมตรงตามโฉนดไหม
อืมอืม ครับ
ก็อาจจะต้องให้เจ้าของที่ดิน
อือฮึ
อ่ายื่นสอบเขต
อืม
อืมเราอาจจะเป็นคนออกค่าใช้จ่ายเอง
อืม
อ่าหรือออกคนละครึ่ง
อืม
นะฮะพอสอบเขตเราก็จะรู้ละ
อืม ครับ
ว่าที่ดินแปลงนี้เนื้อที่ประมาณเท่าไหร่
อืม
ตรงกับ
ในโฉนดไหมอืม
ในโฉนดไหมอ่านะครับแล้วก็มีใครลุกล้ำ
อืม
อ่ามีใคร เอ่อ อยู่ปลูกสร้างอยู่ในนั้นไหมอ่านะครับเพื่อไม่ให้เกิดข้อพิพาทในภายหลัง
อืมอืม นี่ไงครับผมกำลังจะพูดอยู่
ครับ
ว่าจริงๆพอเราไปดูที่เนี่ย
ครับ
เราต้องดูให้หมด
อืม
เดินดูมีสิบไร่ร้อยไร่เราก็ต้องเดินดูให้หมด
ครับ
ทุก ทุกอนูของที่ดิน
คือแต่เราเดินเนี่ยบางครั้งเราก็ไม่สามารถที่จะเอาเอาคาดคะเนได้
ครับ ครับ
วัดได้ว่ามันเท่าไหร่
อืม คือเจ้าของที่นี่เขาต้องรู้ว่าเนื้อที่มันอยู่ตรงไหนถึงแค่ไหนแค่ไหนนะฮะ
นะ อ่าครับ
ผมหมายผมกำลังหมายความว่า เราเดินดูเนี่ยให้ดูว่ามีใครมาปลูกบ้านอยู่ในที่ดินแปลงนี้ไหม
ใช่ มีใครปลูกบ้านไหมมีใครมาสร้างโรงเรือนอ่าลุกล้ำหรือมีใครมาถมที่
เออ ครับ อ่า ครับ
เป็นไอเป็นทางผ่านที่ของเราไหม
เออใช่
อ่าหรือมีใครมาละเมิด
อืม
อ่ามาเดินใช้
มาล้อมรั้วเข้ามาไหมอะไรอย่างนี้อ่า
ครับอืม ตรงเนี้ย
อ่า
ไม่ใช่ว่าเราซื้อมาแล้ว
ครับ
ปรากฏว่า ต้องมาทะเลาะ
ทะเลาะกับคนอยู่อีก
กับคนที่อยู่ในที่ดินแปลงนั้นนะครับหรือไม่กับที่ดินข้างเคียงอาจจะล้ำกันอยู่ประมาณสักเมตร
อ่า ใช่ ใช่ ใช่
อ่าสองเมตรนะฮะ
ครับ
ทางที่ดีถ้าเราจะซื้อมาเนี่ยให้เจ้าของดินเขาสอบเขต
ครับ อืม
ให้ชัดเจน
ครับ
นะครับ
อืมแล้วก็คุยกับคนที่อยู่เลยเฮ้ยคุณอยู่ได้ด้วยได้เนี่ยด้วยสิทธิ์อะไร
ครับ อืม
เฮ้ยนี่ผมจะซื้อแล้วนะ
ครับ
เออถ้าคุณอ่ามีความประสงค์แบบไหนให้บอกมาเลยถ้าเกิดเขาบอกว่าเฮ้ยนี่ที่ผม
ครับ อืม
ผมอยู่ผมมาเป็นสามสิบสี่สิบปีแล้วอ่ะอย่างนี้ต้องคุยกับคนขายใหม่แล้วครับ
อืม อืม ครับ
นะ <laughs> คุณต้องไล่ก่อน ให้เรียบร้อยก่อน
อืม
แล้วเราถึงจะซื้อ
ครับ
อ่าอย่างเงี้ยนะฮะ ไม่งั้นเราต้องมาทะเลาะกับไอ้คนนี้อีก
เคยเคยเจออยู่เคสหนึ่ง
ครับ
นะครับเคยเจอเคสหนึ่งเป็นเป็นที่จัดสรร
ครับ
นะครับจัดสรรส่วนใหญ่มันก็จะเนื้อที่จะเท่ากัน
อืม
นะเนื้อที่จะเท่ากันสมมติว่าหนึ่งงานนะครับ
ครับ ครับ
อ่าเป็นล็อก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 
ครับ
สภาพที่ดินมันก็จะเหมือนกัน
ครับ
นะฮะสภาพดินก็จะเหมือนกัน
อืม
ไอ้คนซื้อเนี่ยก็ซื้อในความที่รู้จักคุ้นเคยกันกับคนขายกับคนที่จัดสรร
อือฮึ อืม
ซื้อเนี่ยก็เห็นก็เห็นแล้วว่าที่อยู่ตรงเนี้ย
ครับ
แต่ไม่ไม่รู้ว่าล็อกไหน
อือฮึ
อ่าก็ซื้อไปโดยความที่ว่าพวกก็ซื้อไป
อืม
อ่าไอ้เพื่อนอีกคนนึงไอ้อีกคนนึงก็รู้จักกันก็ซื้อเหมือนกัน
ครับ
แต่ที่เนี่ยมันยังไม่ได้ถม
อือฮึ
แต่สภาพที่ดินเหมือนกันปรากฏว่าซื้อปั๊บ
ไม่รู้ <chuckles>
ไอ้นี่ถมเลยนะครับถมเลยปรากฏว่าไปถมที่อีกคนนึง
อ่า ถมที่เพื่อน <chuckles> ถมที่เพื่อน
<laughs> อ่าไปถมที่พวกเก่า
เออ เออ
อ่า กำลังจะปลูกบ้านแล้วครับ
ครับ
พวกมานะฮะ
อืม
ว่ามึงมาถมที่กูทำไม
เออนะฮะ
<laughs> พอมาสอบเขตอ้าวปรากฏว่าที่เขาจริงไอ้ที่เรา
อ่า ครับ อืม
ก็เลยมีปัญหากันว่า <laughs> ไอ้ที่กูถมไปตั้งหลายหมื่นเนี่ย
จะทำยังไง
จะทำยังไงเออ
เออ นะฮะ นี่ก็คือการซื้อขาย
นะ ก็คือเนี่ยประเด็นว่าไม่ได้สอบเขตนะฮะถ้าสอบเขตก็จบ
ครับ อืมอืม ครับ
มันก็คือเป็นเป็นเป็นอุทาหรณ์สอนใจได้เลย
อืม ครับ
นะครับ
ต้องดูให้ดีนะฮะ
ดูให้ดีนะครับ
นะฮะหรือไม่ก็ปรึกษาผู้รู้เลย
ครับ
นะเวลาจะซื้อที่ปรึกษาผู้รู้ปรึกษาทนายความ
อืม อืม
นะฮะอย่าไปคิดว่า ทำเองได้ถ้าเราไม่มั่นใจ
อ่า อืม
ปรึกษาผู้รู้
ครับ
นะฮะป้องกันไว้ก่อน นะฮะ
ดีกว่าเป็นคดี
เป็นขึ้นมาทีหลังแล้วยุ่งนะฮะนี่เหลืออีกสิบห้านาทีจะหมดเวลา
อืม
เราถามดีไหมครับ
มันวันนี้มีคำถามใช่ไหม
ครับมีคำถามทีนี้เนี่ยผม ผมไม่ทราบว่าทางท่านผู้ฟังนี่นั่งฟังอยู่เนี่ย วันนี้มันทุ่มหนึ่งนะ
อืม
ว่ามันเลิกทุ่มหนึ่ง
ครับ
ลองดูนะฮะถ้า
ถามว่า
ถามว่าอย่างนี้ครับ
เดี๋ยวนะฮะ
อืม
ถามเนี่ยตอบได้นะครับตอบเฉียดๆแล้วแล้วถูกบ้างบางส่วนเราให้นะครับเรามีรางวัลให้เป็นเสื้อนะครับของรายการคุยเฟื่องเรื่องของเพชร
ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
เสื้อยืดนะครับ
อืม
สกรีนสวยงามมากนะครับ
อ่าผ้าดี
ครับผ่านดีศูนย์ สาม สองครับสี่
อ่า
หนึ่ง เก้า สี่ สาม สี่ครับสี่
ครับ
หนึ่ง เก้า สี่ สาม สี่
เล็งไว้เลยนะฮะ
ครับโทรมาเลยนะครับ
ดูอ่า อาทีนี้
เดี๋ยว
คำถามถามเลย
ครับ
ผมจะถามว่าอย่างนี้ครับมีคนมีท่านผู้ฟังเนี่ยเขาถามผมมาว่าอย่างนี้ เขาชื่อเขาชื่อเฮียปอ
ครับ
เฮียเฮียปอเนี่ยเขาเขาไปเช่าครับเขาไปเช่าที่ดิน
อืม อืม
พร้อมอาคารพาณิชย์มาหนึ่งหลัง
อืม ครับ
นะฮะทำสัญญาเช่ากับ กับเจ้าของที่ดินแปลงเนี้ยเจ้าของที่ดินกับที่ไออาคารพาณิชย์เนี่ย
ครับ ครับ
ทำสัญญาเช่ายี่สิบปี
ครับ
ทำขายไอ้นี่ฮะข้าวหมูแดง
อืม
ขายข้าวหมูแดง
ครับ
นะฮะ โอ้ขายดี
ครับ
ปีแรกไอ้ที่ทำยี่สิบปีเนี่ย
ครับ
กฎหมายเรื่องการเช่าเนี่ย
อืม
ถ้าทำไม่ถึงทำอ่าอ่าไม่เกินสามปีเนี่ย
คือคือ
ทำกันเองได้
ทำเองได้แต่ถ้าเกินสามปีต้องจดทะเบียนการเช่า
อ่า ต้องไปจดทะเบียนเสียค่า
ที่สำ ที่สำนักงานที่ดินแล้วก็เสียค่าธรรมเนียม
อ่า อ่านะเฮียเฮียปอนี่ทำเลย
อ่านะครับ ถูกต้อง
ถูกต้องไปทำที่ไปทำที่สัญญาไอ้ทำที่หอทะเบียน
ทำถูกต้องเป๊ะ อ่าทำ
<laughs> ทำที่สำนักงานที่ดิน
ทำที่สำนักงานที่ดิน
เออนะฮะเรียบร้อย
ครับ
พอขายปีแรกขายดีฮะปีสองก็ขายดีโอ้ขายดี
อ่า อ่า
ว่าอยู่ยี่สิบปียาวเลยกะว่าอยู่ยาวนะฮะผ่านไปห้าปีครับ
ครับ ปรากฏว่า
ปรากฏว่าไอ้เจ้าของที่ดินกับอาคารพาณิชย์อันเนี้ยมันไปทำธุรกิจ แล้วมันเจ๊ง
อืม เจ๊ง
เจ๊ง
พวกก็เลยมายึด
ไอ้ทีนี้พวกมายึดดิ พวกมายึด
ครับ
นะฮะพวกมายึดที่ดินกับอาคารพาณิชย์อันเนี้ย
ที่ที่ที่ขายหมูแดงอยู่เนี่ยนะครับ
ที่เฮียปอขายหมูแดงอยู่เนี่ย
อ่า
นะฮะ เอาไปประกาศขายทอดตลาดครับ
อืม
นะมีเอาไปประกาศขายทอดตลาด
ครับ
ทีนี้สมมุติว่าทนายเอ็กเนี่ยไปซื้อทอดตลาดได้
อ่า
นะฮะ
ครับ
ซื้อทอดตลาดได้
ซื้อมาจากการขายทอดตลาด
ซื้ออ่าซื้อจากการขายทอดตลาดเลย
ครับ
นะฮะ ทนายเอ็กจะไล่ครับ
อืม
จะไล่เฮียปอแล้ว
อ่า
อ่าทีนี้อธิบายท่านผู้ฟังฟังนิดนึงไอ้เรื่องสัญญาเช่าที่ไปจดทะเบียนที่หอทะเบียนเนี่ยนะ
ครับ
ที่สำนักงานที่ดินเนี่ย มันจะติดไปด้วย นะฮะไอ้ในกรณีถ้าเกิดว่าไอ้เจ้าของที่กับอาคารพาณิชย์เนี่ยเขาเอาไปขายต่อเนี่ย
ครับ คือหมายถึงว่าถ้าขายกรณีปกติ
อ่าปกติซื้อขายปกติเนี่ย
อ่าขายปกติคือขายให้คนอื่นขายให้เอกชนนะไม่ผ่านการ
ครับ ครับ ครับ
ไม่ผ่านการดำเนินคดี คือไม่ผ่านการขายทอดตลาดตามกฎหมาย
อ่า ครับ ครับ
ขายปกติเนี่ย
ครับ
สัญญาเช่าเนี่ย ติดไปด้วย
ติดไปด้วย
อ่า ติดไปด้วย ก็คือติดไปจนกว่าจะ
อ่า
จะหมด
จะหมดยี่สิบปี
ครับ แต่ทีนี้คำถามเรามีอยู่ว่า
ครับ
ถ้า ขาย
ครับ
แล้วซื้อมาจากการขายทอดตลาดเนี่ยนะครับ
ครับ
อ่า
ไอ้ยี่สิบปีของเฮียปอเนี่ยเออ
เฮียปอเนี่ย จะยังคงอยู่ใน อ่า ตึกที่เช่าอยู่เนี่ยได้ไหม
อ่า ยี่สิบปีเนี่ยได้ไหม
ครับ คือพูดง่ายว่าสัญญาเช่าเนี่ย
อ่า ครับ
จะยังคงมีอยู่ไหมนะครับ
อ่า
อืมยังคงบังคับใช้ได้ไหม
ครับ นะฮะ
นะครับ เนี่ย ก็คือประเด็นว่า
ครับ
ถ้า ถ้าซื้อต่อต่อกันมา ซื้อกันเอง
อืมซื้อกันเอง
สัญญาเช่าติด
ครับ
ครับ แต่ถ้าซื้อจากการขายทอดตลาด
ฮะ
อ่า เป็นการบังคับคดี
อ่า
นะครับ
คือถ้าผมเนี่ย เป็นเจ้าของตึก
อืม
ผมให้เฮียปอเช่ายี่สิบปี
อืม
แล้วเกิดผมไปเจ๊งล้มละลาย ไอ้ถ้าผมขายให้ทนายเอ็กเลยเนี่ย
ครับ
ไอ้ยี่สิบปีเนี่ยติดไป
ผมก็ต้องรับภาระให้เช่าต่อ
ครับ
แล้วก็เก็บค่าเช่าไปนะฮะ
อ่า อ่าแต่เกิดผมโดนยึดทรัพย์ แล้วขายทอดตลาด
คนอื่นมาซื้อไป
ทนายเอ็กซื้อได้
ครับ
ไล่เฮียปอได้ไหม
น่า
อ่านี่คือคำถาม
นี่คำถามนะครับ
นี่คือคำถาม ไม่ทราบว่าท่านผู้ฟังเนี่ย
ฟังทันไหม
ฟังทันฟังอ่ะ
เข้าใจไหม
จะฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> มันมันรายการมันเลทมาชั่วโมงหนึ่งนะฮะ
ครับ ศูนย์สามสอง
อ่า
นะครับสี่
ครับ
อ่า สี่หนึ่งเก้า สี่สามสี่นะครับ
ครับนะ
สี่หนึ่งเก้า สี่สามสี่
ในช่วงนี้เรา
เดี๋ยวเรา เราเราก็พูดเรื่องอื่นต่อ
เราพูดเรื่องอื่นต่อนะฮะนี่ครับ
นะครับ
มีท่านผู้ฟัง เขาอยากรู้เรื่องนี้ฮะ
เรื่องอะไรครับ
เรื่องการ เอา
ครอบครองปรปักษ์
เออ
ที่ดินใช่ไหมฮะ
ใช่
อืมมันมัน
เรื่องการ
มันยังไงฮะ
ฮะคือลักษณะของของการอ่าที่ดินเนี่ย
การ การครอบครองปรปักษ์ได้เนี่ยนะครับ
อ่า
มันต้องครอบครองที่ดินที่เป็นโฉนดเท่านั้นครับมีสายจากท่านผู้ฟังครับ
อืม อืมไง
สวัสดีครับ
แสดงว่า
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
ครับต้องต้องต้องปิดวิทยุหน่อยนะฮะเสียงมันสะท้อน
ครับปิดนะครับ
ครับผม
ครับ
อ่าครับผมจะจะถามหรือตอบคำถามครับ
ตอบครับ
ครับครับ
ตอบนะฮะอ่า
จะจากไหนครับ
ฟังอยู่แถวไหนครับ
อยู่เขาย้อยครับ
เขาย้อยครับ อ่าโอเคครับ
อ๋อ
เชิญฮะ
ครับครับ
ตอบว่า
แต่ว่า เออ
ถูกต้องครับอ๋อยังครับ
สัญญาก็ต้อง สัญญาก็ต้องตกไปเลยฮะ
หมาย
ตกไป
อย่าเช่า
ตกไปหมายถึงว่า
ก็ต้องหมดหมดขาดขาดไป
หมาย
อืม
เพราะว่า
ถึงว่า ไอ้ไอ้ยี่สิบปีนี้ติดไปด้วยไหมอย่างนี้
คนคนซื้อทรัพย์ได้ ไม่ไม่ติดนะยี่สิบปีก็ต้อง
อ๋อหมดหมดไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่า อ่ะ
เพราะว่า
ถ้า ครับผม เพราะ
ผู้ที่ซื้อทรัพย์ได้
อืม ซื้อทอดตลาด
ก็ต้องไปร้องซื้อทรัพย์ได้จากการขายทอดตลาด
ครับ
ครับ
ก็ต้องไป
ขับไล่
ร้องศาล
ครับ
ร้องศาลครับ
อืม
ขอให้ ศาลออกคำบังคับ
อ่า
ครับ
ให้
ขับไล่
จำเลยจำเลยและบริวาร
อ่า
จำเลยหรือบริวารและบริวารอะไรเนี่ย
อ่า
ครับ
ที่ที่ดินดังกล่าวทรัพย์ที่พิพาท
ครับ อ่าฮะ
ที่ทรัพย์ที่ถูกขายทอดตลาดเนี่ยที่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 เขาซื้อได้เนี่ย
ครับ อืมอืม
เอาเขาครับให้ออกจากที่
อืม นะฮะ
นะ
ครับ
อ่า
อ่ะ
เป็นกฎหมายใหม่
ครับ
สามสิบเก้าปี
<laughs>
ครับ
อ่าแล้วก็ถ้าหากว่า
อ่า
เอ่อยังไม่ออก
ครับ
ก็ต้องไปร้องศาล
ขอหมายจับ
ขอให้ ขอให้ผู้ที่ไม่ใช่ จำเลยหรือบริวารแสดงอำนาจพิเศษ
อืม
ตามมาตราสองเก้าหก
โอ้โห
ครับ
ครับผม
สองเก้าหก
อ่ะ
เอ่อสอสอถึงสัตวาจะไม่ได้
ครับ
ครับ
อ่าต้องให้แสดงมาในแปดวัน
อ่า
นี่ไม่ไม่นานนะนี่พระ
ครับครับอ๋อครับ
อ๋อครับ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  ครับครับ
พระโดนหลอกมาเยอะ
อ่า
อ๋อครับ
อ่ะ
ถูกไหมได้ไหม
<laughs> ครับก็พระคุณเจ้าครับเอ่อยังยังไม่ชัดเจนครับ
อ้าวนี่ก็ตรงไหนอ่ะ
<laughs> ยังไม่ชัดเจน นะครับ
ตรงไหนบอกเดี๋ยวจะตอบได้
อ๋อ
คืออย่างนี้ครับอ่ะผมเฉลยให้ก็ได้
อ่า เฉลยเลยอ่ะงั้นนะครับ
คืออย่างนี้นะครับอ่าที่ผมถามเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ฟ้องคนเช่า
ครับ
นะครับไม่ใช่เรื่องที่ผมฟ้องคนเช่า
ครับ
อืม
เข้าใจไหมฮะคือฟ้องเนี่ยไม่ได้ฟ้องคนเช่าแต่คนนอกอ่ะเขาฟ้องเจ้าของตึก
อ่า
ก็ถามเรื่องว่าสัญญาเช่านำติดไปไหม
คือเฮียปอเนี่ยไม่ได้โดนฟ้อง
ครับไม่ได้โดนฟ้องครับคือคือที่
เฮียปอไม่ได้โดนฟ้อง
ฟ้องคนเช่า
ถามเนี่ยคือ อ่า
ผู้เช่าเนี่ยไม่ได้โดนฟ้อง
ไม่ได้โดนฟ้องครับคือคือคนนอกเนี่ยเขาฟ้องเจ้าของตึก
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็มีการบังคับตึกขายทอดตลาดนะฮะทีนี้คนเช่ายังเช่าอยู่เนี่ยสัญญาเช่ายังไม่ครบเนี่ย
อ่า อ่า ครับ
อ่าจะติดไปไหมอ่าประเด็นมันอยู่ตรงนี้นะครับ
อืม ครับ
จริงๆแล้วจริงๆแล้วต้องติดใช่ไหม
ต้อง
จริงๆแล้วต้องติดครับต้องติดคือไม่ได้มีกฎหมายยกเว้นนะฮะว่าว่าว่าไม่ติด
ต้องติดครับผม ครับ
กฎหมายได้ยกเว้น
นะครับ อ่า
ไม่ได้
ต้อง
คือ
ยกเว้นครับ
คือถ้าเป็นกรณีที่ถ้าเราฟ้องเฮียปอเนี่ย
อืม
ในกรณีผิดสัญญาเช่าเนี่ยอย่างนี้เฮียปอต้องออกถ้าไม่ออกก็คือต้องต้อง
อ่า
อ๋อที่สัญญาเช่า
ออกหมายจับ
ครับใช่
อ่าใช่นะอันนั้นคือฟ้องตามสัญญาเช่า
ครับ
อันนี้คือเรา
แต่สัญญาเช่ายังอยู่
อ่ายังอยู่แต่นี่คือข้อเท็จจริงที่ผมถามเนี่ยคือ
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ อ่า
อ่าคนคนนอกเนี่ยฟ้องเจ้าของตึก
ครับ
แต่เฮียปอเนี่ยไม่รู้ไม่รู้
ครับ
อ่า
เรื่องก็คือขายของตามปกติ
ครับ
ครับ
นะ
นะครับ
ครับ
เอางี้นะครับคุณเจ้าพระคุณเจ้าครับ
ครับ
ผมให้
ครับ
ผมให้ให้ให้ในฐานะที่ว่าเออทำให้ทุกคนเนี่ยมีได้รับความรู้ด้วยนะฮะ
ครับ
งั้นเดี๋ยวพระคุณเจ้าติดต่อพูดกับทางทีมงานของผมนะครับ
ครับครับเดี๋ยวรับเสื้อเอาเอาไปให้เด็กวัดใส่ก็ได้ครับครับ
<laughs> ครับผมครับ
ครับขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณครับ
ติดต่อทางไหนครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวถือสายไว้ถือสายรอไว้ฮะ
เดี๋ยวถือสายถือสายรอก่อนครับ
ครับผมอ่านะฮะ อธิบายให้ฟังอีกนิดอ่ะ
ครับก็คือที่พระคุณเจ้าพูดเนี่ยก็คือก็ก็ถูกในแง่ของของกฎหมายนะฮะแต่ทีเนี้ยข้อเท็จจริงเราไม่ได้ฟ้อง
อ่า
เราไม่ได้ฟ้องเฮียปอถูกไหมฮะเฮียปอเนี่ยเขาเป็น
ใช่ เฮียปอนี่คือผู้เช่า
เขาเป็นบุคคลภายนอกแล้วเขาเป็นผู้ที่ปฏิบัติตามสัญญาเช่าเขาไม่ได้ผิดสัญญาเช่า
อืม ครับ เขาจ่ายค่าเช่าทุกเดือน
แต่เราพูดว่าที่ดินแปลงเนี่ย
อืม ครับ
ตึกตึกหลังเนี่ย
ครับ
มันถูกยึดในคดีอื่น
อืม อ่า
นะฮะถูกยึดในคดีอื่น
คือเขาฟ้องเจ้าของตึก
ใช่คนนอกมายึดนะฮะแล้วเราเช่าอยู่เนี่ย
อืม อืม ครับ นะฮะ
เราอยู่ต่อได้ไหมประเด็นอยู่แค่ตรงนี้นะฮะซึ่งเราก็ไม่เกี่ยวนะครับ
ครับ อืม ไม่เกี่ยว
แล้วก็ไม่ได้มีกฎหมายยกเว้นว่าถ้ามันมีการซื้อทรัพย์
ครับ อืม
จากการขายทอดตลาดแล้ว
ครับ
คนเช่าเนี่ยจะ จะต้องจะต้องออกไปนะครับ
ใช่เพราะอย่างนี้นะฮะทางพอเวลา
เพราะกฎหมายเนี่ยเขายกเว้นไว้ว่าถ้าถ้ามีเรื่องของการเช่าเนี่ย
ครับ อืม
ผู้ผู้ ที่ผู้ให้เช่าหรือผู้ที่ซื้อทรัพย์ไปเนี่ยก็ต้องรับไปทั้งสิทธิหน้าที่ในการในการเช่า
ครับ ครับ ตราบใดที่ผู้เช่าเนี่ยยังจ่ายค่าเช่าอยู่ทุกเดือนเนี่ย
ครับ
เขาไม่ผิดสัญญาเช่าเนี่ย
อ่า
เขาอยู่ได้ถึงยี่สิบปีแล้วครับ
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยสัญญาเช่าเนี่ยติดไปด้วย
ติดไปด้วย
เวลาที่สำนักงานบังคับคดีเนี่ยเขาขายทอดตลาดเนี่ยนะ
ครับ
นะฮะเขาก็จะ
ครับ
อ่าเขาก็จะบอกกับผู้ที่ซื้อทอดตลาดเลยว่าที่ดินแปลงเนี้ย
ครับ
ติด สัญญาเช่านะ
อืม
อีกสิบห้าปี
ครับ
อ่าตอนนี้อยู่มาห้าปีแล้วติดอีกสิบห้าปีถ้าคุณยังดินดีจะซื้อ
ครับ
สัญญาเช่าก็ติดไปด้วยนะ
ครับ
อ่าเพราะนั้นเวลาที่เราซื้อทอดตลาดเราก็ต้อง
ก็ต้องรับไปด้วยทั้งสิทธิและหน้าที่
ต้องรับไปด้วย อืม
ซึ่งทางที่ทางพระคุณเจ้าพูดเนี่ยก็คือถูกในแง่ว่าถ้านะครับถ้าเราฟ้องผู้เช่า
ครับ เออ ครับ
นะฮะแล้วปรากฏว่ามันมีคนคนคนอื่นอยู่นะฮะคนอื่นอยู่
อ่าอย่าง อย่างเช่นลูกเมีย
อ่าหรือไม่ว่าเราซื้อทรัพย์จากการขายทอดตลาดแต่ไม่ใช่เรื่องเช่า
บริวาร ครับ อ่า
สมมุติเราเราเราซื้อทรัพย์มาจาก อ่า
สมมุติว่าที่ดินแปลงนี้ไม่ได้มีการจดทะเบียนการเช่าอยู่ในที่ดินอ่า
อ่าไม่มีการจดทะเบียนการเช่าแล้วเราซื้อมาจากคดีอะไรก็ไม่รู้แหละ
ครับ ครับ
ยึดมาแล้วเราซื้อมาปรากฏว่ามันมีบุคคลที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังเนี้ย
ครับ ครับ
อาศัยอยู่
ครับ
นะฮะ อ่าก็ถูกต้องตามที่พระคุณเจ้าพูดก็คือว่า
อืม ครับ
ไม่ต้องไปฟ้องเป็นคดีใหม่
ไม่ต้องครับ
อันนี้คือเป็นกฎหมายใหม่นะครับ
สมัยก่อนนี่ต้องฟ้องใหม่นะ
สมัยก่อน
อ่า
อ่าซื้อมาแล้วนะครับไม่ออกก็ต้องไปฟ้องขับไล่
ครับ ครับ
อีกคดีนึง
ใช่
กว่าคดีจะจบก็อีกเป็นปีนะครับก็สู้กันไปนะครับ
ครับ กว่าจะได้เข้าอยู่
ครับกว่าจะได้ครอบครองทรัพย์ที่ซื้อมานะครับแต่ณปัจจุบันเนี่ยกฎหมายในส่วนนี้แก้ไขใหม่
<laughs> ครับ อืม ครับผม อ่า
ถ้าซื้อทรัพย์จากการขายทอดตลาดเนี่ยก็จะได้รับการรับรองและก็คุ้มครองตามกฎหมาย
ครับ ครับ
ก็สามารถที่จะดำเนินการขับไล่ นะฮะขับไล่ผู้ที่อยู่อาศัยในบ้านในในทรัพย์พิพาทนั้นได้
อืม บริวารบริวาร
นะฮะ อ่าได้
ของอืม นะฮะ
ได้ทันที
ครับ
โดยอาจจะอ่าอ่าอาจจะมีการปิดประกาศขับไล่นะฮะถ้าไม่ออกก็อาจจะมีการขอหมายจับต่อศาลแล้วก็จับตัว
อืม อืมครับ อืม
ผู้ที่อยู่อาศัยในบ้านหลังนั้นออกเพื่อส่งมอบการครอบครองทรัพย์ให้กับเรา
ครับ
อืม
ก็คือตามที่พระคุณเจ้าพูดนี่แหละใช่
ครับ
ก็คือต้องไปยื่นคำร้องออกคำบังคับที่ศาล
ครับ
นะฮะ
แต่ข้อเท็จจริงที่เรายกตัวอย่างก็คือ อ่าเราไม่ได้ฟ้องเฮียปอ
ครับ
ถูกไหมฮะ
อ่า
เฮียปอเป็นบุคคลภายนอกนะครับ
ครับ
วันนี้ก็
พอพอดีเราเราเราพูดหลอกไปนิดหนึ่ง <laughs> นี่ เลยเลย เลยอ่าพระคุณเจ้าเลยอาจจะ
ครับ
อ่าหลงหลงกลเรา
ครับจริงๆเราเราเราบอกไปเราก็เหมือนใบ้นะเราบอกว่าเออในกรณีทำสัญญากัน
เออ อ่า ครับ
ขายกันเองนะขายกันเองเนี่ย
เออ ติด
ติดไป
เออ
ถ้าซื้อทอดตลาดเนี่ย
เออ
จะติดไปหรือไม่
อ่าครับ
มันก็เหมือนว่าถ้าคน ไม่ทันก็อาจจะบอกไม่ไม่ติด
ไม่ติด <laughs> แล้วติดติดนะฮะ
จริงๆก็ติดนะครับ นะครับ
เพราะว่าเฮียปอเขาไม่รู้เรื่อง
อืมไม่รู้เรื่องนะครับ
นะฮะยังไงเขาก็ยังไงถ้าเกิดตราบใดที่เขายังจ่ายค่าเช่าอยู่เนี่ยเขาไม่ผิดนะยังไงเขาต้องอยู่
ครับ ว่าจะแจกเสื้ออีกสักตัวไม่ทันแล้วครับ
ครับไม่ทันแล้วฮะนะฮะ
วันนี้ก็
เป็นเป็นการว่าเราเช็คว่าเอ๊ยยังมีคนฟังอยู่นะ
ครับ
ถึงแม้มาหนึ่งทุ่มก็ตาม
อืมครับ
นะ นะฮะอ่า
วันนี้ก็
วันนี้ ครับผม
หมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับสัปดาห์หน้าก็เหมือนเดิมครับ
ครับ ฮะ ยังยังคง
สิบแปดนาฬิกา
ยังคงสิบแปดนาฬิกาอยู่นะฮะ
สิบแปดนาฬิกานะครับเฉพาะสอง สอง สามสัปดาห์นี้นะครับ
ครับ อืม
วันนี้ก็หมดเวลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ไม่เข้าใจขอให้ถามมาเพราะเราสัญญาจะแก้ปัญหา ช่วย คน ใครผู้ดีมั่งมีหรือจนทุกคนสำคัญร่วมด้วยช่วยกันสัมพันธ์ไมตรี พาทางตันช่วยกันเต็มที่เรื่องมีวุ่นวายพึ่งหมอกฎหมายทนายชาวบ้าน
คุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรร่วมเป็นส่วนหนึ่งไปกับเรา ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาทางคลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์